วางแผนการเงินดีแค่ไหน แต่ทำไมยังวนอยู่ที่เดิม เคยสงสัยไหมครับว่า ตัวการที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่รายได้ หรือวินัยทางการเงิน แต่เป็นความเครียดที่กำลังกัดกินการตัดสินใจของเราโดยไม่รู้ตัว ความเครียดไม่ได้เป็นแค่ผลลัพธ์ของปัญหาการเงิน แต่มันคือต้นตอที่สร้างวงจรอุบาทไม่รู้จบ คลิปนี้จะพาคุณไปทลายวงจรนี้ที่ต้นเหตุ ด้วย 5 กลยุทธ์จัดการความเครียด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือเริ่มจากศูนย์อย่างมีแผน ตอนจัดการความเครียดต้นตอที่แท้จริงของปัญหาการเงิน วงจรที่ไม่ดีทางการเงิน เรากำลังติดอยู่ในวงจรนี้หรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ เริ่มจากความเครียด มันจะนำไปสู่การตัดสินใจที่แย่ การตัดสินใจที่แย่นั้น มันจะก่อให้เกิดปัญหาหนี้สิน หรือการขาดทุน ถ้าเราเป็นนักลงทุนนะ แล้วมัน ก็จะวนกลับมาสร้างความเครียดที่รุนแรงกว่าเดิม แล้วพอเรามีความเครียดใช่ไหม มันก็จะไปที่การตัดสินใจที่แย่ แล้วก็ปัญหาหนี้สินการขาดทุน แล้วมันก็ทำให้เราเครียด วนเป็นวงจรอุบาทไม่รู้จบ checklist ต้นตอความเครียด ความเครียดทางการเงินของคุณมาจากไหน เรามาดูกันนะ รายได้ไม่พอ เช็ค ไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน เช็ค ขาดทุนจากการลงทุน เช็ค ภาระหนี้สินล้นพ้น เช็ค มีค่าใช้จ่ายกระทันหัน เช็ค ยินดีด้วยครับ ถ้าคุณเช็คทั้ง 5 ข้อ เพราะคุณจะมีความเครียดสุดๆไปเลย เรามาทลายวงจรความเครียดทางการเงินด้วย 5 กลยุทธ์อย่างที่เรากล่าวมา กลยุทธ์ที่ 1 และ 2 ยอมรับและอุดรอยรั่ว เริ่มต้นด้วยการเผชิญหน้าความจริง สิ่งที่เราต้องทำคือยอมรับความจริง สำรวจสถานะทางการเงินทั้งหมด ทั้งรายรับ รายจ่าย หนี้สิน มาดูกันว่าสถานะการเงินตอนนั้นน่ะเรามีอะไรบ้าง รายจ่ายมากกว่าไหมหนี้สินเยอะไหม แล้วเราก็มาอุดรอยรั่วด้วยการทำบัญชี เพื่อค้นหาและ ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นทิ้ง อีของมันต้องมีน่ะ มันเป็นของจำเป็นจริงๆไหม กลยุทธ์ที่ 3 และ 4 ควบคุมอารมณ์และสร้างแผนที่ ใช้เหตุผลนำอารมณ์ครับ อย่าให้ความสุขระยะสั้นทำลายเป้าหมายระยะยาว สร้างแผนที่ชีวิตตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน เช่นปลดหนี้บัตรเครดิตใน 1 ปี ผ่อนบ้านให้หมดภายใน 5 ปี เพื่อมันจะเป็นเข็มทิศนำทาง กลยุทธ์ที่ 5 และตัวช่วยยุคใหม่ หาตัวช่วยเมื่อจำเป็น ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ การขอความช่วยเหลือคือความฉลาด ไม่ใช่ความน่าอาย เราต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ตอนนี้มี AI เยอะแยะ ตัวช่วยของเราอาจจะเป็น Robo Advisor ที่เป็นแพลตฟอร์มบริหารความมั่งคั่ง ที่ช่วยจัดการความเสี่ยงและลงทุนตามเป้าหมาย จัดการใจเพื่อจัดการเงิน ความสำเร็จทางการเงินเริ่มต้นที่สุขภาพใจ เมื่อเรามีสุขภาพใจที่ดี การจัดการความเครียดคือทักษะการเงินที่สำคัญที่สุด เมื่อคุณเริ่มจัดการที่ต้นตอคือความเครียด คุณจะสามารถทลายวงจรและสร้างอนาคตที่มั่งคั่ง มั่นคง ได้อย่างแท้จริง ความเครียดของทางการเงินของคุณมาจากไหน คอมเมนต์มาแชร์กัน กดแชร์เพื่อส่งต่อกำลังใจและทางออกให้คนที่กำลังเผชิญปัญหาเดียวกันกับเราอยู่ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น ทำไมไม่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ